วันนี้มาคุยกันเรื่องมุมมองแปลกๆของผม สำหรับผมนะมุมมองแปลกๆผมอยากให้กกต.นะ ยุบพรรคเพื่อไทยนะนี่เรื่องจริงนะ ผมพูดตรงนะอยากให้ยุบพรรคของผมเลยพรรคเพื่อไทย ยุบไปเลย ยุบเพื่อไทยภูมิใจไทยยุบให้หมดนะ <laughs> อันนี้มันจะได้มีการเลือกตั้งใหม่ผมอยากให้มีการเลือกตั้งใหม่นะพูดตรงนะ เพราะว่าอยู่รัฐบาลชุดนี้อยู่ไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรดูแล้วนะ มันทำอะไรไม่ได้อะขัดขาขัดแข้งกันไปหมดจะแก้รัฐธรรมนูญแก้นู่นแก้นี่ก็แก้ไม่ได้ทำไอ้นู่นไอ้นี่ก็ทำลำบากยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน ผมอยากให้แม่งยุบให้หมดให้กกต.มันยุบให้หมดทำไมผมถึงอยากให้กกต.ยุบให้หมดเพราะว่ากกต.จะได้รับผิดชอบไง มึงยุบพรรคการเมืองหมดนะ เขาไปยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่เสร็จ ต่อไปมึงก็มีวิธีเดียวแค่นั้นมึงต้องรับผิดชอบกกต.ชุดนี้มึงต้องรับผิดชอบมึงต้องติดคุก เพราะเอาเงิน มาเนี่ย มาเลือกตั้งใหม่เนี่ย มันเสียหายต่อประเทศชาติเท่าไหร่ ทีนี้ก็เรียกร้องเอากกต.ไล่กกต.หนีไป นี่ทีนี้พรรคการเมืองจะได้ขึ้นมาใหม่ แล้วพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่ก็ประกาศไปเลย ขอให้เลือกพรรคเพื่อไทย กับพรรคพลังประชาชนอะไรของพวกสอง อะไรเลือกสองพรรคพอพรรคอื่นจะเอามาเพราะพรรคอื่นเอามาแล้วแก้ปัญหาไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ อย่าเอามันมามันเป็นพวกไม้ขัดขาขัดแข้งเรื่อยตลอดเวลา ผมบอกตรง ผมก็ไม่ชอบ เท่าไหร่นะพูดตรง ใจผมจริงๆอยากให้แม่งยุบพรรคไปเลย ยุบให้หมดไปเลย คนต่อไปของพรรคเพื่อไทย ก็คือ คุณอะไรนะ ไม่ใช่คุณแพรก็เรียกอะไร คุณอะไรนะลืมน้องแพรน้องคุณแพรชื่ออะไรนะ คุณเอม พี่เขานะพี่เขาเอมอะนะคุณเอมมาชินวัตรมาแทนทีนี้ <laughs> คงจะสนุกนะเพราะว่าไป <laughs> ก็อย่างว่าแหละ คนเรามันก็ อยากให้เป็นแบบนั้นนะ เพราะว่ามัน เพราะว่ามันอยู่มันก็ทำอะไรไม่ได้อะเขาว่ามันไม่มีความหมายอะตอนนี้แก้รัฐธรรมนูญก็แก้ไม่ได้ทำอะไรก็ทำไม่ได้ขัดขาขัดแข้งไปหมด คนเราเนาะมันก็บ้านะ <laughs> นั่นแหละ ถึงบอกไง ถ้าเป็นไปได้นะจริงๆนะ ให้ ให้กกต.ยุบพรรคการเมืองไปเลย ยุบให้หมดไปเลย เออ จะได้มีการเลือกตั้งใหม่ขึ้นมา แล้วทีนี้ไอ้คนที่รับผิดชอบก็คือกกต.ครับผม พรรคเพื่อไทยก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร ไม่ได้เกี่ยวเลย ยุบไปให้หมด เลือกตั้งใหม่ไป โอเค เออ นั่นแหละ พูดให้ฟัง ผมว่าใจจริงอะอยากให้แม่งยุบไปให้หมดเลยนะ ยุบพรรคให้หมด แล้วก็เลือกตั้งใหม่ไปเลย เลือกตั้งใหม่ก็ประกาศเอาเลยว่าสองพรรคพอ คุณจะเอาพรรคส้ม พรรคเพ้อฝัน หรือว่าพรรคความจริงกับพรรคเพื่อไทย <laughs> ผมเอียงเพื่อไทยอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องพูดถึงว่าเอียงอะไร เออ เอา ผมบอก อ้าว อยากได้มโนเพ้อฝันเหมือนกับดิไอคอนน่ะ วันเดียวรวย วันเดียวเจริญน่ะ ต้องไปเลือกพรรคส้มนะ นานหน่อยที่จะรวยหรือจะมาเจริญก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็พรรคเพื่อไทยนะ ว่างั้นแหละ ก็แค่นั้นเองเนาะ <laughs> นี่ความคิดของผมนะ ความคิดของผมคนเดียวนะครับผม โอเค แค่นี้แหละ